คล้ายผงฮิวมิกเข้าป่ะเนี่ย
ไหนคะ
ตัวเนี่ย
เป็นฮิวมิกเป็นอ่าไคโคซานแล้วก็เป็นพวกอ่าอะมิโนโปรตีนที่สกัดแล้วจุเข้าไปในตัวเนี่ยบล็อกไว้ในในในถุงเนี่ย เป็นแอมโกรผงแอมโกรมันที่ฉีดก็คือน้ำแต่เนี่ยใส่ไปในนี้เลยสูตรเข้มข้น เพื่อไปฆ่าเชื้อราในดินค่ะแล้วก็เชื้อโรคในดินด้วยแล้วก็ไปทำให้รากของทุเรียนน่ะแตกใหม่ แตกใหม่แล้วก็รากฝอยขยายเพื่อการให้ให้รากได้แข็งแรง คือเราต้องเลยต้องใช้ครบสูตรไงทั้งฉีดทางใบแล้วก็
ให้ทางดิน
ทางดินด้วยมันจะเห็นผลเร็วเพราะว่า ถ้าปกติไม่เป็นไรแต่ถ้าอาการแบบนี้เราต้องทางสองข้างเลยบางทีน่ะ เชื้อราไวรัสเต็มดินเลยแต่เราไปฉีดแต่ทางนั้นมันจะช้า ค่ะเราก็เลยต้องมาใช้สูตรที่ต้องช่วยทางดินด้วย
เพราะอันเนี้ยผมทำผสมกับ ขี้เถ้าแกบแล้วก็ปูนขาว
อ๋อ
แล้วก็ ปุ๋ยรองพื้นอะไร
อ๋อค่ะ
ผสมกันอยู่
ค่ะค่ะ
ก็เอามา โรยเหมือนกัน รองพื้นตอนแรก
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูแลนะคะเรื่องทุเรียนร้อยกว่าต้นนะคะ ของพี่บัวลอยเนาะนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองไม้ไผ่วันนี้เป็นวันที่เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราจะผสมนะคะตัวแอมโกรผงที่เป็นแอมโกรสูตรพิเศษเพื่อ
เอาเอานี้ใส่ไหม
ช่วยในเรื่องการกระตุ้นการแตกรากและก็
โครงสร้างดิน
โครงสร้างดินแล้วก็ดูแลเรื่องเชื้อโรคเชื้อราในดินไม่ค่าว่าจะเป็น โรคที่
เดี๋ยวเดี๋ยวปูนขาวนี่ผสมเลยเหรอ
คอดิน
กี่กี่กิโลเนี่ย
อันนี้ไม่ผสมค่ะ
เอาไม่ผสม
จ้ะ
เพราะอันนี้มันต้องโรยรอบต่างหากไงจ้ะ
เราจะโรยรอบเพาะข้างค่ะ
อันนี้
อ๋อ
อันนี้โรย
โรยแค่ตรงพุ่ม
จ้ะ
ข้างๆ
ใช่
อย่างเดียวค่ะ
รอบ
ใช่ค่ะ
แค่ตรงพุ่มตรงนี้
เพราะ
รอบๆไปเลย
ใช่เพราะว่าตัวนั้นมันจะมาเป็นปรปักษ์กับตัวแอมโกรที่มันเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ค่ะ ค่ะ มันจะลด นะคะ เพราะตัวนี้มันจะทำให้คุณภาพ
ๆก็ไม่เห็นใครเขาผสมหน้ามีแต่เขาโรยต่างหากอืม
ลดลง จะจะโรยต่างหากรอบข้างนะคะ เออนะคะเดี๋ยวเราไป <coughs> เอาโอเคไปเราไปกันนะจ๊ะจ้ะ
คุณตามไป
จับไปเลยถือถังมาด้วย ถือถังมาด้วยเนาะ
นี่ไปโรยด้วยใช่ไหมคะ
จะถืออันนั้นด้วยแล้วก็ถือถุงมาด้วยถุงแอมโกรมาด้วยนะคะวันนี้
ติ้ง ติ้งติ้ง
อ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวยังเนี่ยอย่ายุ่งเลยนะคะเราสอนยากก่อน มา
มีกันไกลไหมใต้ต้นก็ห้ามถอนนี่โดนรากฝอยต้องตัดเลยจ้ะ
อุ้ย
เอาตัดก็ได้
ตัดจ้ะห้ามถอนเด้อ
ไม่ ไม่ตรงโคนไม่มีรากฝอยเชื้อเชื้อโรคอยู่ในโคนใช้มือถอน เนี่ยจ้าถอนเบาๆจ้ะ
เหรอ
จ้ะเพราะว่าเราจะเอาเชื้อโรคออก จ้ะ ออกเลยจ้ะ ไม่งั้นมันไม่ออกแล้วปุ๊บ โรคเล่าคอดิน คือถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันต้องรักษาจ้ะมันต้องเหมือนคนเหมือนคนเป็นแผลน่ะที่หัวน่ะหมอทำไมต้องโกน เห็นไหมโกนหัวออกก่อน ถึงทายาได้อ่ะเหมือนกัน
อืม
มันเชื้อโรคมันก็อยู่กับผมเต็มหมดเลย จ้ะถ้าเราไปลกๆไม่ได้ เนี่ยที่เห็นไหมนะแล้วเราก็เอาเดี๋ยวค่อยเอาไอ้ แบมโกร ผสมกับไอ้ ไฟท็อปราด ราดให้เขา เออ เออ ถอนเอาไอ้ถอนเอาเง่ามันออก เง่าไอ้นั่นน่ะ เง่าแห้วหมู
นี่เขาเตรียมพอดีฝนมาเขาก็จับมันหักอยู่แล้วดิ
เออผลมาพอดีเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้ทำไม่ทันมาวูบวูบวูบ ไปดึงสายไอ้ต้นเล็ก อยู่ตรงมะเขือเทศก่อน
วันนี้ก็นะคะมา
เพราะผมไม่ได้ทำ
มาดูแลทุเรียนนะคะสวนพี่บัวลอยนะคะหมู่สิบสี่นะคะ
บนผม